ครั้งที่ สี่สิบเก้า วันที่ ยี่สิบแปด ธ.ค. หกแปด สี่สิบเก้า บัดนี้ ครั้งที่ สี่สิบเก้า วันที่ ยี่สิบแปด ธ.ค. หกแปด ข้าพเจ้าบิกกี้ ทีเชอร์ สองสองแปด ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสกโมกทังสักเคกาเมจรูเป คิริสิขะรัตเตจตลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหะวตุมหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชลทะลวิสเมยะขคัตถปนาคาติตันตาสติเกยังมุนิวรวัจนังสัทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมสวนกาโลอยัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชชนะ โสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชชนะโสติเมโหนตุสัพพทาบทสวดมหาโกรุณิโกนาโถติอธิกาคาถามหาโกรุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชชนะมาโหนตุสัพพุปตวามหาโกรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชชนะมาโหนตุสัพพุปตวามหาโกรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชชนะมาโหนตุสัพพุปตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัจจะ อัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัจจะ ยันนุนามยัมปิเยนะภควาเตโนปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาปัสสยามติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินามพลวาปุริโสสมัจจิตังวาปะหังปสารยะปสาลิตังวาปะหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตัง อัตถังสุเอกมันตังทิตาโกเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราจิตสังกติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารติวาเนตานิกะเหตวาอินทริยานิรคันติปันติตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิเจตวาคีลังเจตวาปริขังอิทธคีลังโอจะหัจจะมะมิชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหัง เทวกายังปริปุริสันติติอัตโคภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตานังทัสนายภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนัตถสาธุกังมานาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมปเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถปุมันตทัสสิตาเยสิตากิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสเลนาโลมังสาวิสัมปุโนอุทาตมนาสาสุธาวิปัสสนามนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจาตปมะกุลุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัพพตุหุญาณังอมนุสานาทัสนังเอเปเกสตะ มัทธขุงสหสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุทธาอาหุตัญจสพังอภินายาววกิตวานัจคุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหัง กิตยิสามิกิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยคาภุมากัปปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติมนังจะสหัสสาเหมวตายคานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน มุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติมนังสาตากิราติสาสายคานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติมนังอิเจเตสุรสสหัสสายคานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติมนังเวสามิตาปัจจสตายคานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติมนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุรสานิเวสตังปิโยนังสตสาสัง ยาคานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะกะสมิติวนังปุริมัญจติสังราชาตตระโทปัสสสติคันธปนังอธิปติมหาราชาจัสสิโสพุทธปิตัสสะภะโวอิตนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชากุบิลุนโหตปัสสติกุมปัทนังอธิปติมหาราชาจัสสิโสพุทธปิตัสสะภะโวอิตนามามาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชาจัสสิโสพุทธปิตัสสะภะโวอิตนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอุตรัญจติสังราชากุเบโรตปัสสติอาคานังอธิปติมหาราชาจัสสิโสพุทธปิตัสสะภะโวอิตนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตระโถทักขิเนนวิรุณโกปัจฉิเมนวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทลมนาอตังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอังคูวัญจานิกาสถามายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจวิภูโตสาจันทโนกามเสโตจากกินุมตุนิมันตุจะปนาโทปปัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิเจตัสโนจักันตโปนโรราชาชโนสโป อาคูปัญจสิโกเจวะติมพลูสุริยวจสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุวิโมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติวนังอัทคูนาภสานาคาเวสลาสหตชกากัมปลสัตระอาคูปยคาสยายะสห <coughs> ยาติปิยามุนาทัตตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสภคาสมิติวนังเยนาคาราเจสหสหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเทวนามัจจปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตถานาคาราชานามาสิสุปนโตขิมมากสิบุโตสันหาหิวจาหิอุปวหันยันตานาคาสุปนาสรณามกังสุพุทังจิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราจิตาปตโรวัสวัสเตอิติมันโตยสัสสิโนกลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวกสาเวปจิติสุจิติจะปหารโทนมุจิสหัสตัญจปริพุตตนังสพเพเวโรจนามกาสันหิตวาปลิงสนังละหุมปทามุปะกมุงสัมมโยธานิปตันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทวีจะ เตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนมุตตมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหาลีจะอาสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจัตตมคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตาทักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวาราหกาวสุนังวัสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโตทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุตตมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัตคูสหปูเทวาชลามกิสิกาเลวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวัสวนีสิโนทัสเสเตทัสสตากายาสพเพนานาตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุตตมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัตถาคูหนโยเทวาเยจนุหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนันนตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุตตมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคนาสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักนาสถามตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปจุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสเพนันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุตตมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังขิมิยาตุสิตายามากตกาจยสัสสิโนสัมปิตกาลามเสถาสุจินามาจาสวานิมาริติโนอากูอัตคูปรานิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุตตมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สัจเตเทวนิกายาสพเพนันตวันนิโนนามันวเยนะอคันจุงเยจันเยสติสาสหัสวบุตถชาติมกีลังโอคตินมนาสวังทกิโมคาตรังนากังจันทวะสิตาติตังสุปมาปรมโตจัปุตตาอิติมโตสหัสนังกุมารโรติโสจะโสภคะสมิติวนังสหัสพมโลกนังมหาพรหมาปิติตติอุปปโนชุติมันโตบิสมากายโยสยสสิโส ทัสเสทะอิสระอาคูปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจะมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโต <coughs> เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสปมะเกมรสินาภิกามิกันปัสสะกันหสามันติยังเอตาคนาตาพันธมะพันธะราเคนะพันธมตุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตาโกจินังติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตละมหาจะสรังกตวานพิระวังยถาภูสโกเมโคตนัยันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังกุตุอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสทาสวเกสัสเนละเทมรเสนาภิกันตาเทวิชานาถาภิกโว เตจาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตรากิหิปกามุงเนสังโลมปิอินจยงสเพวิจิตสังขมาปยติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยปรกรนโมมีพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยปสิทธิปวันตุเตชัยชัยธรณิธรณีอุตติอุตตินตินทีชัยชัยโกละตุลนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชปนรชีชัยชัยคัมภีรสุมพีทาเกนธนาคีปิศาจปุตตกาลีชัยชัยทุนนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาธานมุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตราชัยชัยจัมปาทินา กกุละคันธกะชัยชัยคัจคนนตุรงสุการปุจงสีหปยกาทีปาชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุระสุตินรดีชัยชัยสุกาสุกาชีวิชัยชัยธรณีตะเลสถาชุชัยชัยชัยธรณีสันติสถาชัยชัยมังคลารัญญาภวเกชัยชัยวรุณยเกชัยชัยรักเสสุรพุชเตชา ชัยชัยพรหมเมนทคณาชัยชัยราชาธิราชชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุรามเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรโคชัยชัยนาโควิรุณโควิรูปโคจันติมารวิอินโทจเวนเตโยจักุเวโรวรุโนปิจะอคิวโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรตโกอัฏฐ ทารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสวกาสภาชัยรามโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะ จะจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจาปปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถามะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจาปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจาปปิมโตปราชโยอุโคสยัม โพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจาปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจาปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา นาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจาปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสพรัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิสยันจุชยมังอาเลอปราชิตปัลลังเกเสเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปปตังสุติตังสุกุโนสุมโหโตจัสุยิทังพระมจาริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินังมโนกัมมังปณิติเตปทกินาปทกินานิกตวานาลบันตเตปทกิเนเตอัฏฐลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสห สัพเพหิยติปิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมินทาเนอธิกตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวรหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santi santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเราเป็น มีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho. อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati. จักนอนทับ Paṭhaviṃ. ซึ่งแผ่นดิน <coughs> Kaliṅgaraṃ iva. ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ. หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ ปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุปนโตเยเทวาสมิงธานี อธิกตาทิขายุกาสัตตาหนตุ สุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามะตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินี รวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทานินะภวันตุปุชิตาโสติงกรนเตทะวิหารมันทลีเทราจมัจจานวกาจพิกโวสารามิกาธานปฏิอุปัสสกาคามาจเทสานิคมาจอิสราสปานพุทธาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจันตสัมภวาสังเสทชตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมมรังปฏิจเตสเปปิทุกขสากโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทราจปุกลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจหิตายะอัมเหรกตุสัทธัมโมสัพเพปิพุทธัมมจาริโนพุทธิงสปาปุณยมะธัมเมอริยปเวทิติปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายาสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจันตระชังนิจังรักขันติพุทธกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาวิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตา สุมังคลคตาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจติเชนะรักขังมัทามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลนี้ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ